นี่ตัวทำอะไร
จะมาจับปลาล่าปลานะครับ ต้องดำน้ำก่อนถึงจะจับปลาได้
โอ้ ไหนปลาตัวไหน
ปลาตัวนี้นี่
ไหนมาพ่อดูหน่อย
ปลาเล็กๆนี่ปลาซิวนี่
โอ้ยปลาซิวเล็กๆ โอ้เดี๋ยวพ่อพาไปจับปลาซิวอีกไปไหม
ไป
ไปไหมครับ
ไป
มาไปครับตลก
ไปครับ
เออพ่อ
พ่อครับ พ่อต้องจับปลาเล็กๆเด้อไม่ใช่จับปลาใหญ่ๆ
เอาไม่เอาตัวใหญ่เหรอ
ถ้าจะไป ไม่ถ้ามันไม่ใช่คนโต
เอาเหรอ
ถ้าคนโตถึงจะจับได้
เอาเหรอครับ
เพราะว่าพ่อไม่ใช่คนโตหรอก
โอ้เหรอ
พ่อต้องเป็นพ่อต้อง เป็น
เป็นไร
เป็นช่างก่อนถึงจะ เป็นคนเลี้ยงปลาก่อนถึงจะจับปลาได้
อ้าวเหรอครับ
พ่อตอนนี้ปลาพ่อ
โว้ครับ ไหนไหน อันนี้ปลาอะไรอีก
ปลาซิว
ปลาซิวอีกแล้ว
อันนี้ก็ปลาซิว
ปลาซิวน้อยอีกแล้ว
ปลาซิวน้อยมันมีเยอะ
เออเหรอครับ
นี่ไง
ไหน
ปลาซิวน้อยมันมีเยอะ
อ๋อปลาซิวน้อยมาอีกแล้ว
เฮ้ยปลานกยูงเฮ้ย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 ปลานกยูงนี่ไง
นกยูงอีกแล้ว เอาปลานกยูงปลาหางนกยูงไม่ใช่ปลานกยูง
ปลานกยูง
หางนกยูง เย็นไหมเล่นน้ำเล่นเย็นไหม
ไม่เย็น
เอาไม่เย็นเหรอ อากาศมันร้อนลูก กำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว เดือนมีนาแล้ว
ใกล้จะสงกรานต์
เอาบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
เออสงกรานต์เมษาครับ เดือนหน้า
เดือนหน้าถ้าสงกรานต์แล้วเล่นไฟเป่าลมได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไตเล่นได้ไหม
ได้ครับ
เพราะว่าอะไรไตมันเหมือนคนเหรอ
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับพ่อครับ
พ่อครับแปลงร่างเป็นหุ่นจนได้ไม่ดีดินน้ำมันนี้นี่
ครับ
แปลงร่างได้ไหม
ได้ครับ
เพราะว่าอะไร
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย